มาดูผ้าเบรกกันต่อเลยนะคะ ดูกันต่อเลยวันนี้รีวิวผ้าเบรกนะคะ อ่าตัวนี้จะเป็นของแชมป์แชมป์ทรีนะคะ มิซูกาแลนรอยัลนะคะ สองพัน ซิกมาแล้วก็แชมป์ทรีนะคะ number สองศูนย์หนึ่งค่ะ ก็ต้องเทียบนะคะ เอาง่ายๆเลยว่าต้องเทียบต้องถอดนะคะ ถอดตัวอย่างออกมาจากรถแล้วก็มาวัดเทียบตามนี้เลยค่ะ ก็เพื่อความชัวร์นะคะ การจัดสั่งสั่งซื้อออนไลน์นะคะ จะได้เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องกลัวผิดรุ่นนะคะ ร้านค้าก็จะได้ไม่ต้องกลัวว่าเราจะส่งสินค้าไปลูกค้าจะสั่งถูกไหมนะคะ รุ่นรถใช่ไหม เพราะว่ารถรุ่นเก่าเนี่ยบางทีเขาใช้ด้วยกันหลายๆรุ่น แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ข้อมูลไม่มีนะคะ ไม่ได้ระบุไว้ แต่เอาชัวร์ๆก็คือถอดมาแล้วก็วัดแบบนี้เลยค่ะ อ่ามาวัดกันก่อนนะคะ ความ อ่ะอันหน้ากว้างก่อนก็ได้เนาะ หน้ากว้าง ตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางตรงนี้เลย จับจับตรงขอบเหล็กนี้นะคะ อ่าสี่สิบแปดมิล แล้วก็ ความยาวยาวปีกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเมทัลลิกนะคะ เมทัลลิกเขาจะเป็นแบบเนื้อแบบนี้ค่ะ จะใช้นานใช้ทนค่ะ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดมิล โอเค อ่ะ เดี๋ยวตัวปีกนะ ตัวปีกตรงนี้ จะอยู่ที่สิบแปดมิล อ๋อ ขออภัยสิบเจ็ดมิลนะคะ เป๊ะๆ แล้วก็ถ้าเป็นตรงนี้เท่ากันค่ะ สิบแปด สิบเจ็ดมิลเท่ากัน โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโค้งๆนะคะ อันนี้วัดไปหรือยังอะคะจำไม่ได้แล้ว อ่ะ วัดต่อเลย อันนี้จะดูได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกมิลนะคะ อืม โอเคแล้วเนาะ ชัวร์แล้วเนาะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะคะ อืมฮึ จะได้นำตัวอย่างมาเทียบได้เลยนะคะ ในวิดีโอได้เลย ด้านนี้เขาก็จะมีเว้าๆนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ โอเค หน้าตาแบบนี้แล้วก็วัดตามที่ทางร้านวัดให้ก็จะชัวร์นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะหนึ่งชุดราคา ต่อต่อชุดนะคะราคาต่อชุดหนึ่งชุดก็จะมีสี่ชิ้นนะคะ ก็ล้อหนึ่งนะคะข้างหนึ่งก็ใช้สองชิ้นก็เท่ากับคู่นะคะ คู่หน้าคู่หน้าคู่หลังก็จะ สี่ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ